ทำนายความฝันเลขนำโชคทำนายความฝันเลขนำโชคฝันเห็นข้าวคลุกกะปิแปลว่าอะไรฝันเห็นข้าวคลุกกะปิฝันว่าไปซื้อข้าวคลุกกะปิ เราจะใช้ไพ่ทาโร่วงกลมดูค่ะ ฝันเห็นข้าวคลุกกะปิแปลว่าท่านจะพบรัก กับคนที่อายุน้อยกว่าเยอะ ท่านจะพบรัก กับคนอายุน้อยกว่าเยอะมาก มีศัตรูหมู่มารมีคนคิดร้าย อันนี้รักต่างวัย จะมีคนคิดร้ายเป็นรูป กิฟฟินกับสิงโตหน้าคนกัดกัน สิ่งที่ท่านเคยอธิษฐานจิตขอพรจะสมหวังท่านมีครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีคอยคุ้มครองไพ่ใบนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีครูบาอาจารย์มีปู่ฤาษีมีปู่ฤาษีคุ้มครองท่าน อันนี้เป็นรูปนักฆ่าตัดหัวคนไปรับรางวัลมีคนคิดร้าย ตำนานไทยมีพญานาคสู้กับพญาครุฑตำนานบาบิโลเนียมีสิงโตหน้าคุณสิงโตหน้าคนเป็นศัตรูกับสัตว์โบราณในตำนานก็คือตัวกริฟฟิน สัตว์โบราณในตำนานของพวก ฮิตไทต์โบราณน่ะจะมีพวกสิงโตหน้าคนม้ายูนิคอร์นม้ามีปีกหรืออะไรพวกเนี้ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นศัตรูจากอดีตชาติฝันเห็นข้าวคลุกกะปิเนี่ยท่านจะมีปัญหารักต่างวัยท่านอาจจะไปชอบคนอายุน้อยกว่ามีศัตรูเก่าจากอดีตชาติ จะมีศัตรูเก่าจากอดีตชาติตามมาคิดล้างแค้นสิ่งที่ขอพรจะสมหวังค่ะท่านมีเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีทางปู่ฤาษีด้วยเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชค108 108ค่ะท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มานะคะเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ